ชื่อวีระชัยมาจากญี่ปุ่นครับอาจารย์
อ๋อครับ
เขาว่าติดตามเรื่องข่าวอาจารย์
อ่า
ได้ติดตาม ดูคลิปดูวิดีโอของอาจารย์หลายคลิปแล้วครับรู้สึกเลื่อมใส
อ๋อ
เลย
ครับ
พยายามศึกษาเพิ่มเติม
อาจารย์
ก็
อาจารย์ตอนนี้เขาตีกันน่าดูเลย
ก็ผมก็บอกแล้วว่านี่มันเข้าสู่สถานการณ์ จุดเปลี่ยนผ่านของประเทศไทยอ่ะ ถ้าช้าก็จะนองเลือดครับ จะเกิดสงครามกลางเมืองมันเป็นอย่างนี้ทุกประเทศนะครับ
อืม
แต่นี้บ้านเราเนี่ยมาถึงจุดนี้แล้วเนี่ยต้องรีบเปลี่ยนแปลงการปกครองให้เป็นประชาธิปไตยครับ
ครับ
ถ้าไม่เปลี่ยนแปลงก็ จะขัดแย้งกันจนถึงขั้น นิกสัญญีกลียุคอ่ะ
อืม
ไอ้นี่เป็นกฎสังคมครับเป็นกฎของสังคม แต่ว่าคนไทยรุ่นหลังๆเนี่ยจะไม่เข้าใจกฎตัวนี้กัน
ครับ
เขาเรียกว่าสายการปฏิวัตินั่นเองอ่ะคือบ้านเมืองเรามันเป็นเผด็จการนะครับ
ครับ
มันนานเกินไป ตั้ง 80 ปีแล้วเนี่ย
ครับ
เพราะนั้นมาเมื่อมาถึงจุดหนึ่งเนี่ยมันจะเกิดการขัดแย้งอย่างเงี้ยแล้วก็แก้ไม่ตกแล้วครับ
โอ้
แต่ถ้าสร้างประชาธิปไตยให้เสร็จแล้วก็ความขัดแย้งนี้ก็จะหายไป
ครับ
ตอนนี้มันก็คือความขัดแย้งระหว่างประชาชน
ครับ
กับระบอบเผด็จการนั่นเองนะครับ
อืม
ตอนนี้ว่าไอ้นักการเมืองเนี่ยมันก็เป็นกระบวนเผด็จการ ทุกพรรคก็เป็นเผด็จการหมด เมื่อประชาชนขัดแย้งกับระบอบเผด็จการเนี่ยมันจะส่งผลให้พรรคการเมืองฝ่ายค้านกับฝ่ายรัฐบาลเนี่ยขัดแย้งกันเองอย่างหนักครับ
อืม
แล้วก็จะโยนความผิดว่าพวกคุณคือเผด็จการไอ้คำนี้ก็โยนว่าคำนี้คือเผด็จการ ก็จะโทษกันนะแล้วก็ ขณะเดียวกันประชาชนก็ต้องการเปลี่ยนแปลง ก็เลยมีอะไรพรรคที่เป็นฝ่ายค้านคือพรรคประชาธิปัตย์เนี่ย เขาก็บอกมานำการเคลื่อนไหวประชาชนครับ ก็เลยไปใหญ่ขนาดนี้
อืม โอ้
แล้วก็สู้กับ รัฐบาล ประชาชนก็ต้องการปฏิวัติ
ครับ
จริงๆแล้วไอ้แกนนำของพรรคการเมืองฝ่ายค้านที่มันนำอยู่เนี่ย เขาเป็นฝ่ายปฏิกิริยาครับไม่ใช่ฝ่ายปฏิวัติ เพราะฉะนั้นเมื่อเขาขึ้นมานำเนี่ยมันก็น่าเป็นห่วงนะ
อืม คุณสุเทพใช่ไหมคุณสุเทพ
ว่าเขา ก็ถูกต้อง เขาต้องนำไปสู่เผด็จการอยู่ดีคือแย่งอำนาจกันนะไม่ได้เปลี่ยนแปลงการปกครองให้เป็นประชาธิปไตย อันนี้เราจะเป็นจุดนองเลือดครั้งใหญ่ เป็นสิ่งที่น่าห่วงมากสถานการณ์ขนาดนี้
ครับ
มันเรื่องสุ่มเสี่ยงเหลือเกินเนี่ยแต่ว่า คนทั่วๆไปจะไม่เข้าใจกฎเกณฑ์อย่างนี้นะ ครับ
อืม แล้วมีหางหน
เพราะฉะนั้นเนี่ยมันถ้าไม่รีบสร้างประชาธิปไตยให้เร็วที่สุดเนี่ยก็แก้ไม่ได้ แล้วบางคนก็เสนอกันจะเห็นได้ว่าเสนอว่า ให้รัฐบาลลาออกบ้างให้ยุบสภาบ้าง บางทีก็เสนอให้แก้รัฐธรรมนูญบ้าง บางทีก็ขอให้เจรจากันบ้าง คือนักวิชาการต่างๆที่เสนอมาเนี่ย ไม่รู้ว่าสถานการณ์ขนาดนี้เป็นเขาเรียกว่า transition period คือจุดเปลี่ยนผ่านทางการเมืองครับ
อืมครับ
เพราะนั้นถ้าไม่เข้าใจแล้วก็ไปแก้ปัญหาผิดๆมันช้าไปไม่ได้นะช้านองเลือดนะครับ นี่คือปัญหามันจะเกิดสงครามกลางเมืองนั่นเองครับ
อืม ครับ ครับอืม
นี่คือจริงๆมันเป็นอย่างนั้นน่ะ เพราะนั้นสถานการณ์อย่างนี้ผมว่าต้อง <laughs> เราต้องหาทาง บอกเรื่องนี้ให้ประชาชนทราบแล้วก็รีบหาทางออกกันโดยเร็วที่สุด
ครับ
และสุเทพก็มานำการเคลื่อนไหวของประชาชนเนี่ย เขาสร้างประชาธิปไตยไม่เป็นแล้วคนพวกนี้อย่าไปเชื่อว่าสร้างได้ครับเขาเป็นขบวนเผด็จการการจะแย่งอำนาจคืนนะโดยไม่รู้ว่าประชาชนต้องการประชาธิปไตย
อืม อืม
ถึงแม้เขาจะล้มรัฐบาลสำเร็จนะครับเขาก็ต้องสู้กับประชาชนอีกมันเสียเวลาเปล่าๆ
ครับอืม
ฉะนั้นทางออกก็คือต้องเอานักการเมืองออกให้หมดแล้วก็ตั้งรัฐบาลเฉพาะกาลนะครับ
ครับ
แล้วเมื่อตั้งรัฐบาลเฉพาะกาลก็เปลี่ยนแปลงบ้านเมืองกันยกใหญ่ให้ไปสู่ประชาธิปไตยให้ได้และนั่นแหละครับคือทางออกครับ
อืม
คือต้องลดช่องว่างในสังคมนะครับ ลดความเหลื่อมล้ำ เฉลี่ยรายได้แห่งชาติให้เป็นธรรมนะครับต้องปฏิรูปที่ดินต้อง ยกเลิกกฎหมายที่อะไรที่ตัดเสรีภาพประชาชนอะไรต่างๆแล้วก็เพิ่มสิทธิ์เพิ่มอำนาจให้ประชาชน คือต้องรัฐบาลต้องมาแก้ใหญ่เลยนะครับแล้วถึงจะแก้ได้ต้องปฏิรูปที่ดินกันแบ่งที่ดินกันใหม่
ครับ
ไม่งั้นแก้ไม่ได้หรอกครับ
อืม
และต่างคนต่างก็จะมาอะไรมาเป็นรัฐบาลปกครองโดยที่ไม่ต้องการให้เกิดการเปลี่ยนแปลงอะไร ผมว่านองเลือด
อืม
ครับปัญหาก็คือมีแค่นี้เองอะครับ จึงอยู่ที่ว่าใครจะพาประชาชนไปสร้างประชาธิปไตยจริงๆ
ครับ
แต่ว่าสุเทพเนี่ยผมไม่เชื่อแน่นอนครับ
ครับอ่าใช่ฮะอืมเขาโกหกประชาชนนะอาจารย์
เขาอยู่ในกระบวนเผด็จการ
ครับ
แล้วก็เป็นฝ่ายที่ต้องการอำนาจคืนนะครับ แต่นั้นมีทางเดียวก็คือผสมลงไปกับประชาชน ซึ่งประชาชนก็ต้องการเปลี่ยนแปลงเขาเคลื่อนไหวอยู่แล้วนะครับเมื่อมันนำ มันก็เลยอะไร <laughs> ไปกันใหญ่สิครับ
อืม
ตอนนี้มันนำมากๆสุเทพก็กุมการนำก็พาไปสู่เผด็จการอีกแหละครับ นี่คือบ้านเรามันซับซ้อนจริงๆอ่ะถ้าไม่มีความเข้าใจก็จะไม่รู้เรื่องเหล่านี้เลยครับ
ครับ ดีฮะอาจารย์
ปัญหาก็เป็นอย่างนี้แหละครับ ส่วน
ครับ
จะ ก็ไม่ทราบว่า
ครับ
มีอะไรจะ
มีอะไรถามไหมครับน้อง
มีอะไรถามไม่ได้สงสัยตรงไหน
ถามอาจารย์ได้
ก็ ผมสงสัยว่าการที่เราจะทำให้ประชาชนมีประชาธิปไตยนี่ คือประชาชนต่างก็มีความคิดมีทิฏฐิของตัวเอง การที่เราจะเอาความคิดของเรามาใส่ในความคิดของเขาเนี่ยให้เขายอมรับเนี่ย มันจะทำได้ยังไงครับ ผมรู้สึกว่าจะมีปัญหาเลยนะ
คือน้องบอกว่าความเข้าใจของคนยังมีอคติอยู่อาจารย์แล้วก็ยังมีทิฏฐิ ไม่สามารถที่จะเข้าใจเรื่องตรงนี้ได้จะหาวิธีไหนที่ทำให้เขาเข้าใจได้อาจารย์
ก็นี่คือปัญหาสำคัญเพราะว่าบ้านเราเนี่ยหลอกประชาชนไว้นานมากหลอกไว้80 ปีตั้งแต่คณะราษฎรพ.ศ. 2475 นะครับเปลี่ยนแปลงการปกครองมา เอาอำนาจอธิปไตยนะครับจาก ระบอบสมบูรณาญาสิทธิ์ของรัชกาลที่ 7นะ คณะราษฎรยึดอำนาจอันนั้นมานะครับ แทนที่จะอำนาจนี้ให้กับประชาชนเขาเรียกว่าถ้าให้ประชาชนก็เรียกว่าอำนาจอธิปไตยเป็นของประชาชนนะครับไม่ใช่เป็นของ พระมหากษัตริย์หรือเรียกว่าสมบูรณาญาสิทธิราช เพื่อให้กับประชาชนก็เรียกว่าระบอบประชาธิปไตย แต่ปรากฏว่าคณะราษฎรเอาอำนาจนี้ไว้เสียเองครับ แล้วก็แย่งกันมาตลอดประวัติศาสตร์ 80 ปีที่ผ่านมาเนี่ยแย่งกันระหว่างคณะราษฎรนี่มีบุคคลสองพวกพวกหนึ่งก็คือพวกอำมาตย์อีกพวกหนึ่งก็คือพวกทหาร เมื่อได้อำนาจอธิปไตยมาแล้วเนี่ยก็แย่งกันระหว่าง ฝ่ายพลเรือนกับทหารเนี่ยมาตลอด 80 ปีแล้วครับ พาคนไปตายไม่รู้กี่รอบไปกี่รอบแล้วเนี่ยนับไม่ถ้วนนะครับ นี่ก็อีกแล้วนี่ก็แย่งกันอีกนะครับ นี่เป็นปรากฏการณ์ที่เราต้องเข้าใจอย่างชัดเจนนะครับเพราะฉะนั้นการที่ให้บ้านเมืองสงบแล้วก็ เลิกรัฐประหารเลิกอะไรกันได้เนี่ยเลิกอนาธิปไตยเนี่ย ก็มีแต่ทำอำนาจให้เป็นของประชาชนเท่านั้นแหละครับ เพราะฉะนั้นบ้านเราเนี่ยเป็นแบบไตจับเปลือก เนื้อแท้ไม่ใช่ <laughs> ก็ทำให้มันเป็นจริงๆเสียนะครับ
อืม
โดยเฉพาะมันเป็นการต่อสู้ระหว่างพวกอนุรักษ์นิยมกับพวกทุนนิยมผูกขาด ก็มีพรรคการเมืองด้วยกันนะครับแล้วก็แย่งอำนาจกัน มันก็เลยกลายเป็นการต่อสู้กันระหว่างชนชั้นสูง กับชนชั้นกลางนะครับ แต่ทางที่จะแก้ปัญหาได้ต้องเอาชนชั้นล่างคือกรรมกรนะครับมาเป็นคนแก้นะครับ เพราะฉะนั้นทางออกคือมีทางเดียวคือต้องใช้กรรมกรครับ
อืม
แต่ขณะนี้ ต่างคนต่างจะอะไรตั้ง แกนนำต่างๆเนี่ยไปตั้งม็อบจะไปแย่งอำนาจกันทั้งนั้นแหละครับ
อืม
แล้วก็เป็นรวมศูนย์มันอยู่ที่อะไรคุณสุเทพตั้งเป็นคณะกรรมการชุดต่างๆอะไรเนี่ย ก็คือพวกนี้เป็นพวกนักฉวยโอกาสอย่างนั้นแหละครับสร้างประชาธิปไตยไม่ได้หรอกแล้วก็ความรู้เรื่องประชาธิปไตยก็ไม่มีครับ
ครับ อืม
แล้วจะไปทางไหนกันนะเขาไม่เข้าใจเรื่องประชาธิปไตยกันนะ คือบ้านเรามันเป็นเผด็จการมา80 ปีเด็กรุ่นหลังๆพวกนี้ไม่มีความรู้ว่าประชาธิปไตยคืออะไรกันนะครับ
อืมครับ
รู้แต่ว่าเลือกตั้งคือประชาธิปไตย แต่ว่าประชาธิปไตยอันนี้หมายถึงระบอบประชาธิปไตย คือระบอบนี้ก็หมายถึงอำนาจอธิปไตยเป็นของประชาชนนะครับ
ครับอืม
ถ้าอำนาจไม่ได้เป็นของประชาชนก็เรียกเผด็จการทั้งนั้นแหละครับ ไม่ว่าจะเป็นของสมบูรณาญาสิทธิราชย์หรือเป็นของทหาร
ครับ
หรือเป็นของนักเผด็จการรัฐสภาคือนักเลือกตั้งอ่ะ
อืม
หรืออะไร ไม่ใช่ของประชาชนทั้งหมดอ่ะมันก็เป็นเผด็จการทั้งนั้น
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยทางแก้ก็คือสร้างประชาธิปไตยครับทำอำนาจให้เป็นของประชาชนจริงๆ ให้เขาเป็นเจ้าของอำนาจ อย่างที่คุณบอกว่าอยู่ญี่ปุ่นนะก็ญี่ปุ่นเขาก็สร้างประชาธิปไตยมาแล้วนะฮะเขาจึงไม่มีปัญหาเหล่านี้ บ้านเราเนี่ยตายกันตลอดเวลานะครับ รัฐประหารก็ไม่รู้กี่ครั้งแก้รัฐธรรมนูญก็ตั้ง 18 19 ฉบับแล้ว
ใช่
แล้วจลาจลเนี่ยปีมันมีจลาจลมาตลอด แล้วก็มีการตายกันเป็นเบือเลยครับตายกันมาตลอดประวัติศาสตร์นะครับ
ครับอืม
แล้วก็อนาธิปไตย ก็ขัดแย้งกันตลอดนะนี่ภาคใต้ก็ตายกันทุกวันอะไรอย่างเนี้ย
อืม
บ้านเมืองอย่างนี้มันเป็นบ้านเมืองเผด็จการนะครับ
ครับอืม
ถ้าสร้างเป็นประชาธิปไตยแล้วปัญหาเหล่านี้หายหมดครับ รัฐประหารก็ไม่มีถ้าเป็นประชาธิปไตยแล้วเนี่ย
อืม
ตอนนี้นี่คือต้นเหตุของความเลวร้ายของบ้านเมืองนะครับ
เขาเอาในหลวงมาอ้างอ่ะสุเทพเนี่ย อ้างในหลวงแล้วก็ไปหลอกประชาชน
ก็เกินในหลวงก็ไม่อ้างไม่ต้องมีใครไปอ้างหรอกเพราะบ้านเมืองนี้ มันเป็นอะไรเป็นประเทศรัฐเดียวมันเรียกเป็นราชอาณาจักร เมื่อเป็นราชอาณาจักรเหมือนกับญี่ปุ่นนะก็ต้องมีสถาบันพระมหากษัตริย์เป็นประมุข ส่วน พระมหากษัตริย์ยังไงพระมหากษัตริย์ก็เป็นประมุขอยู่แล้วไอ้ส่วนระบอบเนี่ยเป็นเผด็จการนะ มันจะไปอ้างพระมหากษัตริย์ทำไมปัญหาอยู่ที่ระบอบเผด็จการไม่ได้อยู่ที่พระมหากษัตริย์
ไม่ สุเทพไปอ้างว่าปกป้องสถาบันพระมหากษัตริย์ก็เลยไปทำร้ายชาวบ้านเขาเนี่ย
ก็ ไปปกป้องทำไมอ่ะ มันไม่เกี่ยวเนี่ย
อืม
<laughs> คุณเป็นเผด็จการเองต่างหากล่ะ
ครับ
ก็ใส่ร้ายกันไปใส่ร้ายกันมาก็โยนความผิดให้สถาบันกันตลอดอะไรอย่างเนี้ย
เผด็จการสองขั้ว
เผด็จการสองขั้วแย่งอำนาจกันแล้วก็ไม่ประชาชนก็ไม่รู้ว่าประชาธิปไตยคืออะไรนะครับ
งงไปด้วย
นี่คือปัญหาที่ซับซ้อนและก็สับสนนะครับ
ตกเป็นเหยื่อไปเจอตกเป็นเหยื่ออย่างเดียว
ถ้าไม่มีคนมีความรู้เนี่ยแก้ไม่ได้หรอกครับ
ต้องอธิบายอาจารย์
ก็นี่คือที่ผมเรียนให้ทราบเนี่ย
ครับ
จะเข้าใจกันหรือเปล่าก็ไม่รู้แหละ ก็นี่คือปัญหาของบ้านเมืองเราในขณะนี้นะครับ
โดยส่วนตัวแล้วผมก็ จับประเด็นได้ครับพอเข้าใจในบางส่วน
พอเข้าใจบางส่วนนะ
ประชาชนตกเป็นเครื่องมือเป็นเขาเรียกเป็นเหยื่ออาจารย์เนาะตกเป็น
ก็ตายคือเรียกว่าไปตายเพื่อรักษาระบอบเผด็จการกันนั้นทั้งที่ตัวเองเนี่ยต้องการระบอบประชาธิปไตยนะครับประชาชนเนี่ย ที่เคลื่อนไหวกันไม่หยุดไม่หย่อนอะไรเนี่ย
ใช่
มากันเต็มบ้านเต็มเมืองเต็มถนนเนี่ยนี่คือประชาชนต้องการประชาธิปไตยจริงๆนะครับ แล้วก็ไม่แต่ว่าเขาก็ไม่รู้ว่าจะได้ประชาธิปไตยเป็นยังไงเขาก็อธิบายไม่ได้ แต่เขาไม่มีผู้นำนะเมื่อ พวกปฏิญามันนำเขาก็ต้องตามไปทั้งนั้นแหละครับ แต่ว่ากระแสนี้ประชาชนที่ต้องการประชาธิปไตยเนี่ยถ้าไม่ได้ประชาธิปไตยก็ไม่เลิกนะครับ
ครับ
แล้วเราขัดแย้งอย่างเงี้ยมา 7-8 ปีแล้วนะครับ ความจริงผมพูดมาก่อนหน้านั้นว่าจะมีเหตุการณ์อย่างเงี้ยก็ไม่มีใครเชื่อกันเนี่ย
อืมใช่
และเดี๋ยวนี้มันเกิดให้เห็นแล้ว เราพูดมาตลอดว่าบ้านเมือง ใกล้จะมีกสัญญีแล้วนะพูดมาตั้ง 10 กว่าปีมาก่อนหน้านี้ด้วยซ้ำไป
ครับ
ก็ไม่มีใครเชื่อ ตอนนี้เกิดขึ้นจริงๆแล้ว
ครับ
และทางแก้ก็คือมีกระบวนเดียวที่จะแก้ปัญหานี้ได้คือกระบวนกรรมกรไทยครับ
อืม
เพราะกระบวนกรรมกรไทยก็มีแนวทางแก้ปัญหาชาติ
ครับ
ถ้าไม่เอากรรมกรมาแก้แล้วแก้ไม่ได้หรอกครับ
ครับ
กระบวนอื่นไม่มีแนวทาง
แล้วน้องนี่ก็เป็นแรงงานที่เมืองไทยไปทำงานที่ญี่ปุ่นนะอาจารย์
อ๋อไปทำงานที่ญี่ปุ่นนะ
ครับน้องก็พยายามติดตามเป็นห่วงคนไทยนะอาจารย์จิตใจเขาดีมากดิ
ครับครับ
เขาก็เลยพอดีเข้ามาดูเว็บไซต์ของเราอาจารย์แล้วก็
ก็ อ๋อ
ติดต่อมาคุยด้วยนี่โทรคุยกันทางไกลเนี่ย
อ๋อนี่ทางไกลนะครับผมก็ไม่ทราบ
ไม่เป็นไรฮะพอดี ผมก็ประสานให้ผมก็โทรไปหาเขา แล้วก็คุยกัน
อ๋อครับครับ
เพื่ออาจารย์จะได้มีโอกาสพูดคุยกับเขาหน่อย
ก็ส่งข่าวบอกพวกทางด้าน
ก็
ต่างประเทศด้วยนะว่าบ้านเมืองเราเป็นปัญหาอย่างนี้
ครับผม
แล้วต้องร่วมกันแก้ไขกัน เพราะถ้าแก้ไขเป็นไปแล้วเนี่ยบ้านเมืองก็สงบนะแล้วก็จะได้ อยู่เย็นเป็นสุขเรื่องทีครับ80 ปีแล้วมีแต่เรื่องเลวร้ายแหละครับ
ครับผม
คนไทยก็ถูกหลอกเงี้ยก็ไม่ไหวกันนะต้องให้ความ
ก็ถูกนักการเมืองหลอกมาตลอดแล้วครับ ถูกหลอกมา80 ปีแล้วหลอกว่าประชาธิปไตยคือรัฐธรรมนูญบ้าง หลอกว่าเป็น ประชาธิปไตยคือเลือกตั้งบ้างเผด็จการคือทหารบ้าง <laughs> ก็หลอกกันมาอย่างนี้ตลอดนะครับ เวลาประชาชนจะไปสร้างรัฐไทยก็ใส่ร้ายป้ายสีประชาชนว่าเป็นคอมมิวนิสต์บ้างอะไรบ้างผู้ปกครองเป็นอย่างนี้มาตลอดครับ คือผู้ที่ต่อต้านการสร้างประชาธิปไตยเนี่ยคือผู้ปกครองทั้งสิ้นนะครับ
อืม
ครับ
หรืออย่างปัญหาภาคใต้ที่ตายกันทุกวันเนี่ยแล้วก็โทษว่าอะไรประชาชนเนี่ยเป็นผู้ก่อการร้ายนะครับ
ครับ
แต่จริงๆแล้วผู้ก่อการร้ายคือระบอบเผด็จการนะครับ
พวกนักการเมืองนั่นอาจารย์
นั่นแหละผู้ก่อการร้ายตัวจริงนะครับ
<laughs> พวกนักการเมืองในสภา
ถ้าเปลี่ยนเป็นระบอบประชาธิปไตยปัญหาภาคใต้ก็จบครับไม่มี
อืม
เข้าใจกันยากจริงๆแล้วเราก็
แรงงานบางที ครับแรงงานบางทีก็โดนอะไรโดนถูกทอดทิ้งอีกอาจารย์
คือ
อืม
แรงงานก็ถูกจำกัดเสรีภาพอ่ะใครหยุดงานก็ต้องติดคุกอ่ะ
อืม
บ้านเราเนี่ยมันเป็นตัดเสรีภาพกรรมกรหมด ญี่ปุ่นเขาหยุดงานก็หยุดได้แต่ว่าเมืองไทยนี่หยุดไม่ได้นะ
อืม
ตอนนี้ญี่ปุ่นก็เป็นไปแล้วนะสวัสดิการก็ดีแล้วเงินเดือนก็ดีแล้วไง ปัญหาก็จึงไม่มีแต่บ้านเราเนี่ยมันกดขี่ขูดรีดกันเหลือเกินนะครับ
อืม
นี่คือความเลวร้ายของผู้ปกครองอ่ะ
ครับ
ตอนนั้นปัญหาอยู่ที่ระบอบเผด็จการ ตอนนี้ระบอบเผด็จการเนี่ยก็คืออำนาจอธิปไตยเป็นของคนส่วนน้อยนั่นเอง ตอนนี้มันมารวมศูนย์อยู่ที่นักการเมืองอ่ะใครเป็นรัฐบาลก็คือผู้ถืออำนาจอธิปไตยแหละครับ โดยใช้โดยตระกูลกันแล้วเป็นของตระกูลสืบทอดกันเป็นตระกูลเลยตอนนี้
อืม
ประชาชนก็เริ่มรับไม่ไหวไง ก็เลยเคลื่อนไหว การเคลื่อนไหวอย่างนี้เขาเรียกว่าสถานการณ์ปฏิวัติครับ
ครับฝั่งนู้นก็ฉวยโอกาสไงฝั่งสุเทพก็ฉวยโอกาสโกหกประชาชนไปด้วยแล้วก็หวังจะทำลายเพื่อไทย
ก็แน่นอนครับก็กระโดดมานำประชาชนพาไปยึดนู่นยึดนี่ ก็คือฝ่ายรัฐบาลก็จะเล่นงานพรรคฝ่ายค้านนะเพราะไปฆ่าประชาชนมาตั้ง90 กว่าศพเหมือนกันนะ
ใช่ใช่
ตอนนี้ว่า พอประชาชนมีกระแสปฏิวัติขึ้นมาตัวเองก็กระโดดเข้าไปลำเลย ก็ไปยึดนู่นยึดนี่ <laughs> เหมือนกับจะพาประชาชนไปสร้างประชาธิปไตยกันแหละ นี่ก็คือแหกตาหลอกประชาชนทั้งสิ้นนะครับ
อืม หลอก <laughs> ใช่
คือเราโทษผู้ปกครองทั้งสองฝ่ายนั้นเราไม่ได้เข้าข้างใดข้างหนึ่งนะ เพราะมันเป็นอย่างนี้มา80 ปีแล้ว
อืมใช่ ทั้งคือต่างคนก็ต่างพยายามจะแก้กฎหมายเพื่อเอาไปสู้กับฝ่ายตรงข้าม
ก็แก้กฎหมายเพื่อจะเอาอำนาจมาไว้ที่ตัวเองไง
นั่นแหละ
คือแก้ให้ตัวเองได้เปรียบอย่างเงี้ยอย่างแก้ให้วุฒิสมาชิกมาจากการเลือกตั้งก็คือมาเป็นพวกของตัวไงแล้ววุฒิสมาชิกเนี่ยแต่งตั้งองค์กรอิสระได้สามารถไปเล่นงานคู่แข่งทางการเมืองได้หมดอ่ะ เพราะมีอำนาจมากเลย องค์กรอิสระต่างๆอย่างเงี้ย คืออย่างนี้มันสกปรกกันอย่างนั้นแหละครับมันไม่ใช่ประชาธิปไตยอ่ะ มีที่ไหนประเทศที่ก็มีองค์กรอิสระบ้าๆบอๆอย่างเงี้ยมีประเทศนี้ประเทศเดียวแหละครับ
อืม
พรรคการเมืองก็ต้องสังกัดพรรคอย่างเงี้ย ใครจะเป็นนักการเมืองไปสังกัดพรรคก็เข้าคอกในทุนหมดนะครับ
อ๋อต้องเสียเงินด้วย
เขาใช้ทำอะไรก็ได้ครับ
อืมไม่มีอิสระทางความคิดเลย
ไม่มีอิสระนี่คือทำลายสิทธิเสรีภาพประชาชนจนหมดแล้วต้องรื้อทิ้งหมดนะครับ
ผมก็ไม่เอาแน่ไม่อยากอยู่ด้วยลาออกมาเลย
จะตั้งพรรคการเมืองก็ต้องไปจดทะเบียนมีที่ไหนในโลกก็จดทะเบียนพรรคการเมืองกันล่ะ
อืม
มันผิดไปหมดอะทุกเรื่องทุกราวนะต้องรื้อกันมากันไปเลยนะในบ้านนี้เมืองนี้
ครับ อืมดีมากเลยอาจารย์ที่อธิบายให้น้องฟังน้องก็ได้เข้าใจประชาชนทั่วไปก็ได้เข้าใจด้วย
ครับจะได้เข้าใจปัญหาไม่งั้นเราก็เห็นว่าข้างนู้นถูกหรือข้างนี้ถูกก็ไม่แน่ใจความจริงมันผิดทั้งสองข้าง
ใช่ <laughs> ทั้งสองข้าง
ใช่ครับ
แล้วเราก็ไม่เอานักการเมืองแล้วเดี๋ยวนี้ก็ปฏิเสธ
ไม่เอาก็นักการเมืองมาถูกต้องที่สุดแล้วครับ แต่ในนักการเมืองเริ่มมานำการเคลื่อนไหวประชาชนนี่
อืม
จะสลัดไม่ออกแล้ว
อื
<laughs> ประชาชนสลัดไม่ออกแล้วนะขณะนี้
ม ประชาชนสลัดโดยการกลับบ้านเลยหมดจบเลย
เขาก็ไม่รู้เขาต้องการเปลี่ยนแปลง
ก็กลับบ้านแบบ
<laughs> ตอนนี้
ต้องหาแนวทาง
คุณยิ่งลักษณ์ก็เป็นเผด็จการเหมือนกันนะ
ใช่
เขาประชาชนก็ต้องการไล่รัฐบาลแต่ไล่ไปแล้วเนี่ยมันก็เหมือนหนีเสือปะจระเข้แหละครับ
อืม
<laughs> มันบ้านเมืองมันเป็นอย่างนี้มาตลอดนะเป็นมา80 ปีแล้วนะฮะ
อาจารย์
ตั้งแต่2475มาถึงพศนี้80 กว่าปีแล้ว
รออีกสักเดือนอาจารย์ทันไหมเนี่ยเดี๋ยวเอาผมออกมาเองเลย
<laughs>
<laughs> เพราะว่า
ก็เราหาทางช่วยประชาชนกันดีครับ
มีมว ลชนเนี่ยเยอะแยะเนี่ยตอนนี้กำลังคุยกันอยู่เยอะแยะเลยอาจารย์มากมาย
ก็คุยกันแล้วทำความเข้าใจในสิ่งที่เป็นอย่างนี้ให้มันชัดเจนเสีย
ครับเนี่ยกำลังคุยว่าจะให้ออกมาเมื่อไหร่พร้อมเมื่อไหร่ก็จะดูกำลังมวลชนก่อนว่ามวลชนจะออกมาแบบสันติยังไง ผ่าน Facebook ยังไงอันนี้เราคุยกันผ่าน Facebook Skype ด้วยอาจารย์
อ๋อดีครับดีครับ
แล้วก็คุยกันทั่วโลกเลยอาจารย์เนี่ยแล้วก็คุยกันในประเทศด้วยแล้วก็คุยตอนนี้ก็เริ่มมีสมาชิกเยอะขึ้นแล้วอาจารย์
ดีดี ถ้าไม่เข้าใจก็เนี่ยก็แลกเปลี่ยนคุยกันสงสัยอะไรก็ถามมา
ครับอาจารย์ก็ไม่ต้องเดินทางอาจารย์ก็อยู่ในเนี้ยออกเสียงมาเดียวเสียงอาจารย์เป็นเหมือนเสียงสวรรค์เลยตอนเนี้ย เพราะว่าทุกคนอยากจะฟังเสียงอาจารย์บรรยายเพราะว่าเป็นความจริงเป็นเขาเรียกสัจธรรม
ครับ
เพราะว่าฟังแล้วเนี่ยมันทุกคนได้ประโยชน์
ครับก็มัน คือประชาชนก็ถูกเอาเปรียบถูกกดขี่ขูดรีดนักการเมืองก็มากอบโกยแล้วก็รวยกันอยู่ในกลุ่มเดียวครับมันพอได้แล้วล่ะครับ เพราะนั้นประชาชนเนี่ยที่ดินก็ไม่มีจนก็จนโอ้ บ้านนี้มัน
เราจะให้
มันต้องแก้ไขกันใหญ่แล้วครับ
ครับ ส่วนใหญ่ประชาชนก็โดนหลอกก็ให้ไปทำร้ายกันและกันอาจารย์
นั่นเลยไปตายเพื่อเผด็จการแท้ๆเลย นี่ก็ได้ข่าวว่ายิงกันอุตลุดด้านหน้ารามคำแหงเนี่ย
ใช่ใช่นี่ก็กลายเป็นสองเขาได้งบประมาณมาอาจารย์ถ้าไม่ทำงั้นไม่มีงบไม่มาหรอก ไอ้พวกนี้
เหรอ
มันต้องมีงบโอ้ทุกอย่างต้องมีงบประมาณ ไม่มีงบก็จะมาได้ไงพวกนี้ไม่เสี่ยงตายหรอก แล้วก็อย่างนึงคือมีนักการเมืองอยู่เบื้องหลังมันก็เดี๋ยวก็ไปวิ่งตำรวจได้อาจารย์
แค่นั้นนี่ตำรวจก็ กลายเป็นเครื่องมือนักการเมืองหมด
ไม่ได้จะโดนเด้ง
ก็คือจริงๆแล้วมันไม่ถูกอ่ะ ข้าราชการเนี่ยเป็นกลไกของรัฐนะเขาเรียกว่า state machine อ่ะ
ครับ
คือเครื่องจักรหรือเครื่องทำงานให้กับรัฐ แต่ว่าพอนักการเมืองบริหารประเทศมีอำนาจในการแต่งตั้งโยกย้ายข้าราชการเนี่ย นักการเมืองไอ้ข้าราชการก็เลยเป็นเครื่องมือนักการเมืองไปหมดเลยทั้งประเทศบ้านเมืองก็เลย วิบัติเลยครับเนี่ยวิบัติเนี่ย
ไม่มีดุล
ก็คือมันเป็นกลไกละของพรรคการเมืองไม่ใช่กลไกของรัฐเนี่ย นี่คือต้องรื้อกันใหม่ต้องเปลี่ยนกันใหม่นะครับ
ครับ
อย่าให้นักการเมืองมันมีอำนาจแต่งตั้งโยกย้ายข้าราชการได้ไม่ได้แต่มีที่ไหนล่ะอังกฤษเขายังไม่ยอมให้ทำในประเทศแต่ประเทศไทยทำกัน
โอ้โห
สงขึ้นเลย
นี่ก็ อืม
เดี๋ยวนี้การจะไปมีตำแหน่งอะไรอยากเป็น ผู้ว่าการจังหวัดหรือต้องเสียเงินค่าตำแหน่งหัวละเท่าไหร่อ่ะ หรือ จะไปอยู่โรงพักไหนหรือจะเป็นผู้กำกับ มีค่าหัวไปหมดแล้วครับ
ครับ
คือให้นักการเมืองครับไม่งั้นไม่ได้ขึ้นนะครับ
อื
แล้วบ้านเมืองอย่างนี้มันจะไปปกครองกันได้ยังไงมันก็ล้มเหลวหมดนะครับมันเป็น
ม
failed state แล้ว
ครับเป็นรัฐล้มเหลว
ล้มเหลวจนสิ้นเชิงแล้วและล้มเหลวจนต้องรื้อกันใหม่แล้วครับ
เดี๋ยวรอเวลาออกมาอาจารย์ครับจะต้องรอเวลาออกมากำลังรวบรวมมวลชนอยู่
ก็ใกล้ประชาชนเข้าใจแล้วก็เขาก็จะได้เปลี่ยนแปลงในแนวทางที่ถูกนะ เอานักการเมืองออกให้หมดแล้วก็ตั้งรัฐบาลเฉพาะกาลก็
ครับ
ระยะหนึ่งนะครับแล้วก็
ครับ
เปลี่ยนแปลงประเทศชาติให้มันเข้าที่เข้าทางให้มันถูกหลักวิชาเสีย
ครับ
แล้วค่อยมีรัฐธรรมนูญเมื่อมีรัฐธรรมนูญเสร็จเรียบร้อยแล้วค่อยมีเลือกตั้งครับ
ครับ
ผมว่าใช้เวลาสัก 2-3 ปีนั่นแหละ
ครับ
แล้วนั่นแหละบ้านเมืองจะเข้าที่เข้าทางได้ครับ
น้องน้องเขายินดีอาสาเป็นแกนนำทางต่างประเทศจัง
ก็ทำความเข้าใจกันอยากให้ทำความเข้าใจกันต่อ
ที่ญี่ปุ่น ที่ญี่ปุ่นน้องเขาจะเป็นแกนนำที่ญี่ปุ่นที่
ดีครับดีครับ
จะช่วยบอกพี่น้องประชาชนว่าความจริงคืออะไรแล้วก็จะถ่ายทอดคลิปนี้
ว่า บอกว่าความจริงในบ้านเมืองคืออะไร เพราะเราถ้าเราไปย้อนดูประวัติศาสตร์ 80 ปีเนี่ย มันรัฐประหารกันมาไม่รู้กี่ครั้งจลาจลไม่รู้กี่ครั้งฆ่ากันตายก็ไม่รู้กี่ครั้งอะ ตายกันเบื่อไอ้แค่ที่ผ่านมานี่ก็ตาย90ศพตายเรื่องกือเซะตายเรื่องตากใบตายเรื่องปัญหาภาคใต้ ตั้ง 2-3 พันศพตัวเนี่ยมันตายเรื่อง ยาบ้ายาเบอร์กันตั้ง 2,000 กว่าศพอะไรอย่างเงี้ยฆ่ากันทิ้งเป็นว่าเล่นเงี้ย
อืม
ที่มันอะไรกันบ้านเมือง
อืม
มันล้มเหลวหมด แล้วก็เกิดสงครามการเมืองเกิดปัญหาคอมมิวนิสต์ จน อะไร เรา ก็เคยมาแก้ปัญหาให้เขาไปครั้งหนึ่งแล้วโดยใช้นโยบาย 66
ครับ
แก้ไปแล้ว ก็ไม่ยอมรับกัน
อืม
นี่มันถึง ไอ้ที่พูดอย่างนี้ก็เพราะว่าผมทำงานเรื่อง 66 มาด้วยไงถึงได้เข้าใจปัญหาบ้านเมืองไง
อ๋อ นโยบาย 6/23
ไม่งั้นพูดอย่างนี้ไม่ได้หรอกครับ
แก้ปัญหาคอมมิวนิสต์นะสมัยก่อนนะน้อง น้องเขาเพิ่งอายุ22เองฮะอาจารย์
อ๋อเขาครับ
22เอง
เพราะไอ้นั่นมาตอบตั้งแต่ปี 23นะครับ
ยังไม่เกิด
นโยบาย60ยังไม่เกิดใช่ไหม
เกิดปีเดียวเกิดปีเดียวมั้ง <laughs> ยังไม่เกิด
นั่นแหละก็ตอนนั้นเราก็แก้ปัญหาคอมมิวนิสต์นะเราก็แก้มาเองแหละ
ครับอืม
และนโยบายนี้ก็มาจากพวกเราทั้งนั้น
ครับ
ไอ้ที่ผมพูดปัญหานี้ได้ก็เพราะว่าแก้ปัญหาให้เขามาตลอดอะปัญหาภาคใต้มาก่อนนั้นแรงวันนี้เราไม่รู้กี่เท่านะครับ
ครับ
เราก็แก้จนตกแล้ว สงบราบเรียบแล้ว ก็ไม่ยอมทำต่อแล้วก็บ้านเมืองก็กลับไปสู่ความ รุนแรงอีกภาคใต้
ครับอืม
แต่นี่ก็แย่งอำนาจกันยกใหญ่นี่มันก็เผด็จการแย่งอำนาจกันทั้งนั้นน่ะ บ้านเรายังไม่เคยเป็นประชาธิปไตยเลยนะครับตั้งแต่เปลี่ยนแปลงการปกครองมาเนี่ย คณะราษฎรเนี่ยทำผิดพลาดไว้อย่างร้ายแรงนะครับ
อืมใช่2475เนี่ยโอ้โห
คน
พ.ศ. 2475ได้อำนาจอธิปไตยมาแล้วก็เอาไว้ใช้เองไงแล้วก็แย่งกันมาตลอด
คนไทย
ไม่ให้ประชาชน
ไม่ให้ประชาชนถ้าให้ประชาชนแล้วมันก็สงบนะครับเพราะว่า โลกเมื่อเปลี่ยนมาเป็นยุคทุนนิยมแล้วเนี่ยมันจะมีระบบเศรษฐกิจเป็นแบบเสรีนิยมหรือทุนนิยม เศรษฐกิจอย่างเงี้ยมันเอาเปรียบประชาชนนะครับเพราะมันผลิต สินค้าขึ้นมาเพื่อขายมันก็ต้องการกำไรให้มากเพราะฉะนั้นไอ้ระบบเศรษฐกิจอย่างเงี้ยมันจะขูดรีดนะครับ
อืม
แต่ว่าเราก็ต้องมีลัทธิประชาธิปไตยครับ เพื่อมาเฉลี่ยรายได้แห่งชาติให้เป็นธรรมให้ความ เป็นธรรมแก่ประชาชนทั้งหลายนะมันต้องมีทั้งสองลัทธิแหละครับ
ครับใช่
แต่บ้านเรามีแต่ระบบเศรษฐกิจ แต่การเมืองเป็นเผด็จการมันก็ ประชาชนก็เดือดร้อนตายนะครับ
ครับเราเปรียบ
นี่มันทั้งการเมืองทั้งเศรษฐกิจต้องเข้าใจมันสัมพันธ์กันอย่างที่สุดนะครับ
ครับ อาจารย์ทิ้งท้ายหน่อยเผื่อจะได้ให้คนไทยในประเทศญี่ปุ่นได้รับฟังด้วยอาจารย์เชิญฮะ
ก็ ใกล้รู้ว่าสถานการณ์ขณะนี้เป็นสถานการณ์ที่ประชาชนต้องการเปลี่ยนแปลงเป็นไปแต่ขณะนี้ก็คือถูกนักการเมืองมาแทรกแซงการเคลื่อนไหวของประชาชนเสียแล้ว
ครับ
แล้วก็ดูเหมือนจะนำประชาชนไป โค่นล้มศัตรูมันก็จะนองเลือดกันใหญ่เลยครับ ที่จะนองเลือดก็เพราะว่าเขาต้องเอาเป็นเอาตายกันนะคุณเข้าใจไหม
ครับ
ครับ
อีกฝ่ายก็ไม่ยอมเลยก็ต้องระดมพลสู้เลยแล้วประชาชนก็ตายเพื่อเผด็จการไม่ได้ตายเพื่อประชาธิปไตยหรอกครับ
ครับอืม
เพราะฉะนั้นมันต้องรีบเปลี่ยนแปลงซะมันจะได้ไม่นองเลือดครับ
ครับผม
ก็ปัญหาก็มีแค่นั้นแหละครับ
ครับต้องขอบพระคุณอาจารย์มากนะครับ
ครับครับครับ
ครับสวัสดีครับท่านสวัสดีครับ
ขอบคุณมากครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ